สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องนะครับ ช่องพระเครื่องมหานิยม อี พี ที่สามร้อยเก้าสิบหกนะครับ อี พี ที่สามเก้าหกนะครับ มีพระเก่าๆพระสวยๆพระสะสมนะครับ มานำเสนอ ยี่สิบแปด รายการนะครับ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการละ สองร้อย บาทนะครับ รายการที่ยี่สิบสองถึงรายการที่ยี่สิบแปด เป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละ สามร้อย บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก แปด ไลน์ ไอ ดี ใช้เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง สาม ห้า นะครับ สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มครับ มาเริ่มมาที่รายการที่หนึ่งเลยนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อผงลงรักนะครับพี่ เนื้อหาเก่าๆนะครับ เนื้อมันๆนะครับ มีมวลสารนะครับพี่ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ ต่อไปรายการที่สองนะครับ รายการที่สองนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะนะครับ เนื้อมันๆฉ่ำๆนะครับพี่ เนื้อพุนๆนะครับ ต่อไปรายการที่สามนะครับ รายการที่สามนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เนื้อหาเก่าๆนะครับพี่ มีคราบกุนะครับ เนื้อเก่าๆนะครับ ต่อไปรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่นะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เนื้อนวลๆนะครับพี่ เนื้อนวลๆเนื้อเนียนๆนะครับ เพิ่งแกะออกจากกรอบนะครับ ต่อไปรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้านะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ องค์พระล่ำๆนะครับพี่ เนื้อโลหะนะครับ ต่อไปรายการที่หกนะครับ รายการที่หกนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ บางขุนพรหมเนื้อผงนะครับพี่ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ สมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับ เนื้อออกเนื้อกายศาสตร์นะครับพี่ เนื้อแตกลายงานนะครับ ต่อไปรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ เนื้อขึ้นสนิมเขียวนะครับ เนื้อเก่าๆ เนื้อมันๆ เนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้านะครับ พระนางพญาเนื้อดินนะครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ เนื้อดินเก่าๆนะครับ ต่อไปรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ มีคราบกุนะครับพี่ เนื้อนวลนวลอมเหลืองนะครับ พิมพ์สองหน้านะครับ เนื้อแตกลายงานะครับ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเอมนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ เนื้อขึ้นสนิมเขียวนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสองนะครับสมเด็จ พิมพ์ฐานแซมนะครับ เนื้อผงลงรักนะครับพี่ เนื้อนวลๆเลยนะครับ เนื้อมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสามนะครับเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่ศุขนะครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะนะครับ ด้านหลังจานยันนะครับพี่ เนื้อโลหะเก่าๆเนื้อขึ้นสนิมเขียวนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบสี่นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ องค์พระล่ำๆนะครับพี่เนื้อโลหะนะครับ เนื้อมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบห้านะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณรุ่นปืนแตกนะครับ รุ่นปืนแตกเสียนโตนะครับ องค์พระหล่อๆองค์พระล่ำๆเลยนะครับพี่ เนื้อโลหะเก่าๆนะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหกนะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับ พระเนื้อดินเก่านะครับ เก่าไม่ทราบที่นะครับพี่ เนื้อมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบแปดนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะนะครับ เนื้อเก่าๆ เนื้อมันๆ เนื้อฉ่ำๆนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่สิบเก้านะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ลงรักนะครับพี่ เนื้อมันๆ เนื้อเก่าๆนะครับ เนื้อแตกลายงานะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อนวลนวลอมเหลืองนะครับพี่ เนื้อหาเก่าๆนะครับ มีมวลสารนะครับ ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ พระพุทธชินราชเนื้อดินนะครับ เนื้อดินเก่าๆเลยนะครับพี่ เนื้อมันๆนะครับ ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับ รายการที่ยี่สิบสองนะครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ขึ้นสนิมเขียวนะครับ เนื้อเก่าๆนะครับ ใต้ฐานจานยันนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะครับ รายการที่ยี่สิบสามนะครับพระนางพญาเนื้อดินนะครับ นางพญาเนื้อดินเก่านะครับพี่ มีเม็ดกรวดเม็ดทรายผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ เนื้อดินเก่าๆเลยนะครับ เนื้อดินลงรักนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับ ด้านหลังโรยแร่นะครับพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะครับสมเด็จปกโพนะครับ เนื้อหาเก่าๆแก่งๆเลยนะครับพี่ เนื้อนวลๆเนื้อมันๆนะครับ เนื้อแตกลายงานะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะครับ รายการที่ยี่สิบหกนะครับ พระเนื้อผงวัดพับนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับพี่เนื้อแตกลายงานนะครับ เนื้อมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์แปะยิ้มนะครับ เนื้อโลหะนะครับ องค์พระล่ำๆนะครับพี่ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวนะครับ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับ รายการที่ ยี่สิบแปด นะครับ รายการสุดท้ายนะครับ เหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะนะครับพี่ เนื้อโลหะเก่าๆเลยนะครับ เก่าสวยนะครับ ก็ครบทั้ง ยี่สิบแปด รายการแล้วนะครับ ดูแลชอบหรือถูกใจตรงไหนนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ